มาใส่บาตรประจำวันค่ะ วันเกิด ย่าเกิดวันอังคารนะ วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ วันเสาร์ สาธุบุญด้วยนะจ๊ะ FC แบ่งบุญให้ FC ด้วย
แล้ววันอาทิตย์อ่ะ
เริ่มใหม่เริ่มใหม่มันไม่หมดอ่ะ มันไม่หมดใส่
ขอเหรียญมั่ง
จะใส่2 บาทแล้ว เธอไปใส่
เยอะเยอะ
สาธุด้วยกันนะคะ FC คุณย่าทำบุญเผื่อทุกคนเลย
เขาให้ใส่เหรียญนะไปเรียกเหรียญไป เขามีที่ให้แลกเหรียญนะ
นู่นตรงนู้นจ้ะแลกเหรียญตรงนู้นจ้ะ คนเยอะมาก สาธุสาธุสาธุค่ะ
ไปหาอะไรกินต่อ
ย่าถ่ายตรงนี้กัน
เหลืออีกสองเบอร์เอา20 บาทที่น้องพรเสื้อเหลืองนะครับเหลือ
อังคาร
10 บาท
ย่าไม่ได้มาใส่วันอาทิตย์
ฮะ
เราไม่ได้มาใส่วันอาทิตย์ด้วย
ก็เราไม่ได้ก็เราเกิดวันจันทร์ อังคารพุธพฤหัสก็ต้องใส่มั้ง
พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เราต้องใส่ให้ครบแต่เราเริ่มต้นที่วันเกิดของเรา แล้ว
เดินไปข้างหน้านะแม่ไป
มานี่แล้ว
ค่ะใช่เลยค่ะ
ยกมือบอกพนักงานเลยเหลืออีกสองใบสุดท้าย อีกใบเดียว
นี่มันนี่มันนี่ดู
ไปดูไอ้เสือ
เที่ยวงานวัดกันนะคะ FC ย่าจะพาไปดูเขาทำกระทง
ว้าวน่ากลัวมาก
อันนี้50 บาท สวย
50 บาทจ้า 50 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ
อันนี้ไงกระทงไอ้ บัง
9 50 บาททุกใบเลยจ้า ก็อยู่นี่เอง ไม่ดีใจ
40 บาทมาย่าบ้าง
ใจเลย เอา92เรื่องของรางวัลเลย91 93ตั้งเกียร์91 93ตั้งเกียร์เก็บบัตรเก็บตั๋วไปเลย92 91 93เก็บบัตรตั๋วกลับเรื่องของรางวัลมันโต๊ะเลยเรื่องเลยบอกเลย เอาข้าว ของกระสอบเอาข้าว
ไปทำเองก็ได้ สวยๆ นี่สวยนี่สวย นี่สวย
เดี๋ยวรอบนี้เราขายรอบบ้านของทองให้รอบก่อน พรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวเราจะกลับกันนะครับที่บอกนะครับวันนี้เราขายก่อนเราขายรอบสัปดาห์รอบหนึ่งรอบหน้า
มันเร็วๆ
เอานี้ขายกันเลยครับสีแดง1 บาทเดี๋ยวรอบหน้าเราจะออกเบอร์ทอง100 บาท
10 บาท บ้าน
มานะบีม
น้ำไหลดีด้วยนะที่นี่ บอกแล้วย่าบอกแล้วว่าให้มาลอยที่นี่เออเขาไปลอยที่นี่ เนี่ยน้ำมันไหลดีด้วยเห็นไหม
ถ้าหนูไม่รู้ว่าน้ำมันไหลดีขนาดนี้
ก็อยากลอยอีกเหรอ
ซื้อ
อะไรขนมปังเหรอ ซื้อเอาจะเอาอะไรก็
35 บาทขอตังค์
อันนี้35
ขอตังค์หน่อย
เอาไหนอ่ะ
แล้วอันนี้แหละ แล้วพูดกับเทียนค่ะ
เอาขนมปังเหรอ นี่40 บาท ญี่ปุ่น
ขอตังค์หน่อย35 บาท
เธอหมดแล้วเหรอ
10 บาทแล้ว10 บาทเร็ว
40 บาท เธอจะเอา30เหรอ
35 บาท
เอาหมดหรือยังหมดหรือยังเอาเรื่องของเบอร์เลย
เอาอะไรอ่ะ เอาไหนอ่ะ
หมดแล้วเช็คกันเช็คกัน
ขอเทียนเขาด้วย คุณหลานอยากได้ลอยแล้วอยากลอยอีก
ฮัทก็คือป่วย
น้ำไหลดี เดี๋ยวเราไปลอยกระทงกันอีกนะคะ FC
ไปจุดเทียนก่อนหรือเปล่า
จุด เราไปจุดตรงนู้นก่อนตั้งทอนก่อน
น่าดีสวยมากเลย อย่างนี้ปาล์มกิน
รอบนี้อย่าเพิ่มขายนะครับเก็บสีแดงมาลองออกเบอร์ทองกันก่อนเอาเข้าให้ถึงเดี๋ยวเราขายปกติ
แปะ
ลุกเขียนด้วยครับเขียนครับเขียน ลุกเขียนให้ด้วยครับผมเขียนให้ด้วย
แค่นี้ก่อนนะคะ FC เดี๋ยวคุณย่าจะพาหลานไปลอยกระทง
นะครับต้องออกเบอร์ทองกันก่อนนะครับสีเขียว
ขอขมาแม่คงคานะคะ FC แค่นี้ก่อนนะคะ
ไปจุดเทียนเราไปจุดไฟตรงนู้น